นอนนะครับลงกับพื้นนะครับถ้าเป็นช้างเสือจะนอนได้นอนไม่ได้ถ้าเป็นช้าง ลงไป เยอะนะครับแต่มีบอกนะครับ ในวันนี้ นะครับ แต่ว่า ก็จะเป็น ที่คนมองว่านะครับเขาก็มี แต่ถ้าเป็นที่เขาเวลา ลุกนะครับจะสูงนะครับที่เป็นพื้นนะครับจะสูงได้ยากนะครับผมนะครับก็มีตัวของช้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผลงานแสดงนะครับแต่เรื่องราวของบอกเลยยังไม่จบนะครับยังมีเยอะนะครับ ขอบคุณครับสำหรับสื่อสวัสดีครับมีแต่ความสุขครับเป็นไปได้หนึ่งผลงานครับหีบสองนะครับผม หีบสองนะ ผลงานกันใหม่ครับทุกคนครับเป็นของฝากไว้ก่อนนะครับผม ทองครับทองครับ ขอบคุณนะครับ ที่ไม่ได้เล่นนะครับขอบคุณครับไปตามเก็บของ 300 บาทไปหนึ่งแรงครับ100 ยกมือ แล้วเราเชิญครับที่เรา ขอเสียงหน่อยครับ ยกมือแล้ว เสร็จแล้วก็ไปทองครับผมให้กับเราเล่นทองด้วยนะครับ
สวัสดีจ้าพยาบาลคนสวย สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วนะคะ พยาบาลฉุดช่วยมาแล้วนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ สวัสดีพี่เมย์สวัสดีพี่ตาค่ะนะคะ น้องจุ๋มสวัสดีคุณแม่สมศรีนะคะ พี่เมย์สวัสดีคุณแม่สมศรีแม่แจ็คสวัสดีรอบเช้าค่ะ พี่เมย์สวัสดีพี่จุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีคุณแม่สมศรีด้วยนะคะ สวัสดีรอบเช้านะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เยอะมากกับเพื่อจูนึกอร่อยเยอะ จะมามุดกลอยเน่าเนี่ย สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีน้องออยลี่พยาบาลมาทำงานเหรอคะวันนี้ใช่ค่ะ วันนี้เข้าเวรนะคะ <laughs> ถึงเวลาเข้าเวรแล้วนะคะ พยาบาลคนสวยนะแม่แจ็คสวัสดีพี่ตาน้องจุ๋มน้องเมย์ด้วยนะคะ น้องจุ๋มสวัสดีแม่แจ็คน้องเมย์ด้วยนะคะพี่ตาใช้คะแนนพี่ตาหรือเปล่าส่งมาให้200คะแนนไปช่วยพี่ทหารใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมน้อ สวัสดีนะคะ พอดีแม่โทรกลับแล้วไม่มีคนรับนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้พยาบาลสาวสวยด้วยนะคะ สวัสดีรอบเช้านะคะ ถึงเวลาพยาบาลเข้าเวรแล้วเด้อ เพิ่มพลังพยาบาล100คะแนนค่านมขอบคุณค่ะเอาค่ายาค่ายา <laughs> ต้องบอกว่าค่ายาให้กับพยาบาลนะคะ เข็มละ100นะเข็มละ100ขอบคุณน้องออยลี่นะคะ เพิ่มพลังให้กับพยาบาลสาวสวยนะคะ เข้าเวรนะคะ พี่ตาสวัสดีค่ะหนุ่มบอพยาบาลคนสวยคนเก่งและน้องช้างทุกเชือกมันๆเฮงๆรวยๆแม่จินตาภาขอบคุณนะคะ วันนี้เอาชุดมา2ชุดเนอะเอามาเผื่อแก้มก้อนแก้มรู้จะใส่ได้หรือเปล่าแล้วก็ชุดทหารด้วยชุดทหารสมัยน้องบ่อพลอย3 ขวบ4 ขวบนะไม่รู้ว่าพี่ๆไม่รู้ว่าน้องๆ2เชือกจะใส่ได้หรือเปล่านะคะเอามาใส่เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์เพื่อที่จะไปปราสาทนะคะ เอามาเผื่อเด็กๆให้ยืมนะไม่ได้ให้นะให้ยืมใส่ก่อน <laughs> ให้ยืมไปปราสาทตามเงินทมได้นะคะแต่ว่าชุดนี้จะเอาไว้ให้ซับนะคะไว้ให้น้องซับนะคะที่วัดเขาไร่บอกว่ากับใบบุญดีดาเลยนะใช่ไหมน้องจุ๋มตอนนี้ถึงวัดหรือยังได้เจอหรือยังหรือว่าจะไปวันอาทิตย์ พี่ตาสวัสดีคุณแม่สมศรีแม่แจ็คน้องออยลี่อ๋อใช่ใช่นะคะอ่ะพี่เมย์เพิ่มเติมไปพี่ตานะคะ สนับสนุนนะคะไปปราสาทตาเมืองทมให้กำลังใจแนวหน้านะคะ200คะแนนขอบพระคุณนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะพี่ใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ใหม่นะคะสวัสดีแม่ๆนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยเติมพลังนะคะเดี๋ยวค่อยเติมพลังเดี๋ยวให้เต้นก่อนนะคะก้อนแก้ว <laughs> ก้อนแก้วทักพี่พลอยใหญ่เลยอุ้ยทำไมวันนี้พี่พลอยสวยจังเลยหนูไม่ฉีดยานะหนูแข็งแรง <laughs> ก้อนแก้วบอกหนูไม่เอานะหนูไม่ฉีดยานะหนูแข็งแรงหนูไม่ได้เป็นอะไร โหสมัย3 ขวบ <laughs> ใช่ใช่เก็บไว้อย่างดีเลยนะคะชุดบอกพลอยแม่เก็บอย่างดีเลยนะคะ ไปพรุ่งนี้จ้าวันนี้ทำงานก่อนโอเค โอเคค่ะโอเค หมวกพยาบาลทำสวยมากเป๊ะเวอร์เลยนะคะเหมือนมากนะคะ ถอดแบบมาจากหมวกของพยาบาลจริงๆเลยนะคะ เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์นะคะ วันนี้มีพยาบาลมาทำงานด้วยนะคะวันนี้มีพยาบาลมาทำงานเข้าเวรนะคะถึงเวลาเข้าเวร ก้อนแก้วรักพี่พลอยใช่ค่ะพี่เมย์ สวัสดีทั้งแอปแดงแอปฟ้านะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเช้านี้พยาบาลเข้าเวรนะคะยังไม่ออกเวรนะคะ ดูพยาบาลตัว
ยอดเยี่ยม น่ารัก นี่ครับความน่ารักความสามารถของน้องช้างครับผมหมุนห่วงฮูลาฮูปแล้วดูลีลาแล้วก็โอ้โห สุดยอด ทำไมเราหมุนไม่ได้เหมือนช้างเนี่ย บางท่านคิดนะ ช้างทำไมทำได้เราทำไมเฮ็ดไม่ได้ มาเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับโชว์ต่อไปครับโชว์นี้ผมว่าทุกท่านทำได้แน่นอนครับโชว์นี้นะครับเป็นอีกรายการโชว์นะครับที่นักท่องเที่ยวสามารถทำได้นะครับแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับผมก็คือการเต้นระบำนั่นเองนะครับ
ไลฟ์ตัดเรียบร้อยแล้วแอปฟ้าเดี๋ยวนะพี่เมย์เดี๋ยวแม่
เต้นทุกวันก็ถือเป็นการออกกำลังกายนะครับโอ้
ขึ้นใหม่นะเดี๋ยว ขึ้นใหม่นะคะเดี๋ยวขอลงไลฟ์นี้ก่อนนะคะเพราะว่าแม่แอปฟ้าก็เข้ามาชมอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ
เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยนะจ๊ะ